ให้นางเอกบิ๊กกี้ลำลาอีพ่ออีแม่เฮาสะก่อนเนาะ
เอาพี่น้องบ่อยากไกลไปหนาเวลาหักมาไหลบ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นหักด่วนมาไกลกะไกลแต่หนาหัวไห้หน้าสวนไกลกะไกลแต่ม่วนหมู่เฮือนกับเราอันว่าว่าจ้าเจ้าซุ่มเฮาอย่าฝ่าวนายบ้านต่างบ้านความเว้าหักต่างกันปีหน้าฟ้าใหม่คิดฮอดหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์อีกแน่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ โอ้ย สมควรแล้ว สีสังลาง สีสังลาง นอโอ้ย ละนาม นี่ละพ่อแม่เอ๋ยอาวาสันสูญสิ้นการล้ำสิได้เต้าล้ำทางเงาบาดสีมวนชวนเจ้าให้หำฮอนอาวาสันสูญสิ้นการล้ำสิได้จากภาคพ่อแม่พี่น้องลุงป้าผู้สุคนนาฬิกาตีห้าถึงเวลาแจ้งสว่างท้องฟ้าสางไกลกระจุกจิกจนคนเฒ่ากระตื่นมามือคว้าหาของเกี่ยวมาตำโบกมากขวกขากพญหาแอบหางเอามือขวาใส่กอกยาแสงไฟมาแดงเมาควนเป็นเล้าสู่พวดพวดไฟไม่นวดบ่หูสู่เอ่ยเตือนทะแม่เสียงแอลานไผให้เอาไว้ไว้กินนมแน่แม่มันยังบ่หูเมาง่วงสวงแต่นอนเดือกอ่อนซอนเสียงคุ้ยตู่ถูเสาเฮือนดังฮือถาดไก่กระจัดจัดจนตนตุ่มเคียกีดินพักตำนินใบความเหลื่อมแสงทองพ้นซองใบกล้วยเปลืองเปิ้นปิ่นจวนแจ้งสว่างมาละดังไฟสาเดอลาถึงเวลาสิตักบาทเสียงฮือสาทั่วกากตึงตีแป้นเจ้าต้อยตำมอลำจวนลงหานวันดีสีซองเด็กน้อยนอนลองงองให้ปลุกน้องเจ้าเกียเมื่อปลุกกันสาเดอลาวันดีสีสว่างทั้งศรัทธาลูกหาเห็ดออมตุ่มข้าวพร้อมเจ้าของหวานอันนี้ละล้านคลาเด้อค่ะหมอลำลา ไปก่อน ยามตะเวนอ่อนๆสิไปยืนทีลีเอามือสีใส่ผู้ใดหมอลำนางมาเสียใจตั้งแต่บ้านห่างบ้านอยู่คนที่ตำบลพ่อแม่เอ ยสร้างบวนเวียนมาอยู่นำกันพี่สั้นเราบัดเทิงสินนี่บ่อยากไก่เอาภาคห้างแต่ละโลบ่ได้งานนากะจนมาปีหน้าพุ่นสิคงไว้มาหาเด้อขอให้ศรัทธาเฮ็ดแต่งบุญหนุนไว้ขั้นว่าไปหาหลานี่สั้นเหล่าก้อนหมูล้านสิมาโอลองจะลองให้ขาบ่แพงเมื่อนี้ศรัทธาทานทำบุญแจกจ่ายตะวันสายส่องแจงมาพุ่นสิหางหนีบ่อยากพัดผักวินเว้นมาจองจำไปบ่อยากไก่สายคอ พอ เว้นพัดพาวินจำเป็นแล้วเวลาหักมาไล่ขอไล่พวกพี่น้องศรัทธาทาน ผู้สุคน ผู้สุคน นอ โอ้ย ละนา
กราบขอโทษขอประท่านอภัยพี่น้อง แนวใดที่บ่ต้องบ่